Sneakily แปลว่าแอบค่ะ sneakily sneakily you sneakily อะไรเงี้ยก็คือแอบ Steal เออ steal steal ก็คือขโมย steal my money อะไรก็ sneakily ก็คือแอบแบบแอบมีชู้แอบมีกิ๊กคืออะไรเงี้ย แอบถ้า peeping Tom ก็แอบแอบมอง peeping Tom โอเค สังคม เริ่มใหม่ โอ้ยสังคมจะเป็นอย่างไรเว้ยจะไปสร้างเรื่องอย่างไร เริ่มใหม่ สร้างความเชื่อถือใหม่ เพราะสิ่งที่แอบกระทำ เพื่อนฝูงรู้ไงสังคมสังคมรู้หมด กับการกระทำที่ว่าต่อหน้าเป็นแบบนี้ใช่ไหม ต่อหน้าดูดีดีแต่ลับหลัง เนี่ย คือแอบไง แอบ เล่นชู้แอบเล่นซ่อนหาอะไรกับ บุคคลที่สองที่สามอะไรเงี้ยแล้วไม่มีใครรู้ไงแล้วเผอิญ ความลับไม่มีในโลก no secret in the world you know no secret in the world ไม่มีความลับในโลกความลับก็มีในโลก กับการกระทำของเขาแล้วมีคนเห็นเขาเรียกว่าไม่มีใครเห็น ก็เลยต้องแบบว่า ต้องเริ่มใหม่เริ่มปฏิบัติ ทำตัวให้ผู้คน เชื่อถือ ไว้ใจ คือเพราะว่าเขาตำแหน่งใหญ่ใช่ไหม เพราะกับการกระทำที่เขาทำสิ่งนี้ก็เลย ผู้คนก็เริ่มมองเขาไม่ดีใช่ไหม ว่าทำไมอ่ะตอนนั้นทำไมแบบดูดีดีอะไรเงี้ยแล้วทำไมแบบเป็นคนอย่างนี้ไปได้อะไรเงี้ยใช่ไหม เราเนาะเราก็จะเรียกว่าแอบอะเนาะอืม นั่นแหละที่มาของว่าการว่าแอบ ตอนหน้าเราไม่รู้หรอกบุคคลนี้โอ๊ยแบบนี้ใช่ไหมลับหลัง อาจจะแอบไปกิน อะไรไม่รู้ ดูดีๆนะ สังคมชั้นสูงนะแต่ชอบกินแบบชอบแอบ แอบกินแบบบางสิ่งอย่าง นี่แหละ ผลของการกระทำผู้คนก็เลยเห็นว่า เอ๊ะเอ๊ะ ตาท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นนะ นี่ไงก็เลยต้องเริ่มปฏิบัติการใหม่ในการ ทำตัวเองใหม่ให้ผู้คนอะเชื่อถือไว้ใจเหมือนเดิม แต่มันยากนะถ้าแบบมันเสียไปแล้วเนาะ งั้นก็อย่าทำนะจ๊ะ อ๋อหมายถึงเราบอกตัวเราเอง